สบายดีเด้อพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ออกจากป่าเห็ดก็มาหาหน่อไม้จ้า มาหาหน่อไม้กับอีแม่
ฟังคนมันเนาะ
อ่ะแม่ ถอกนี่ มาหาหน่อไม้บง บ่ได้หาไกลดอกจ้า ในข้างหนองนี่พี่น้อง หน่อไม้บง เฮาสิเอาแต่แหนงมันไปแกงเนาะ แกงซุมตอนเที่ยงพี่น้อง ใส่เห็ดปวก ใส่เห็ดขาวเนาะ ใส่ผักขะแยงหอมๆ เดี๋ยวสิไปหาจับอีปูน้อยมาใส่นำ แกงแซ่บๆ เนาะ ซุมกันหลายคนพี่น้อง สาวหลอยบ่ได้กินเป็นเดือนแล้วเด้ บ่ได้กินแกงหน่อไม้เนาะ
ขนมันปักมือ คันเนาะ ขนปักมือคนนี่เนาะ แมงมันเทิงหลายอีหลี ป๊าด ต่างหลังเห็นอยู่
หลายคนว่าสาวหลอยไม่เปลี่ยนแม่ไปหาเห็ดมั่งเลย เห็นแก่ตัวไปอยู่ผู้เดียว ไปอีแม่มันบ่ได้พี่น้อง มันบ่หมาน เมื่อวานเราก็ไปสองลบแม่
ไปลบหนึ่งบ่ได้ ไปกับสวรรค์อีกลบสองอีก
ไปกับสวรรค์ ไปกับอีแม่มันบ่หมาน แล้วก็แบบว่า เออ
ขึ้นไม่ใช่วะ
แล้วก็ได้ไปอยู่ได้แล้วพี่น้อง ยามเห็ดออกนะ บางทีเราก็บ่ได้ไปคู่มื้อ เพราะว่า ไปแล้วมันบ่ได้ เราก็บ่อยากไป
เออ ปวดขาปวดแข้ง เศร้าซะ
เราก็เลยถ่าล้างเห็ด
ถ่าล้างดีกว่า
ก็เปลี่ยนกันไป
กอเดียว
เมื่อวานสาวหลอยก็ไป บ่เอาอยู่ลูก ดีนะที่ยังมีลูกเนาะพี่น้อง แหนงมันอ่อน
หลายเลยเนี่ยเนาะ ข้างหลัง ขึ้นไปเด้อพี่น้อง คันบ่หักแล้วมันบ่โป่งหน่อไม้
การถ่ายคลิปก็คือการหาเงินของเรานั่นแหละพี่น้อง ป๊าด เจ้าคือขึ้นมา มาสิขึ้นแม่ เพิ่นมาโชว์ลีลาเก่งอีกแล้ว แม่ใหญ่รวย แม่ใหญ่โหลย แม่ใหญ่โหลย โอ้ ป๊าด แหนงมันหลายเนาะ โอ้ยพี่น้อง หน่อไม้บงนี่แกงแซ่บคือหยังนี่เด้อ มันกรอบ บ้านญาติบ่าวอ้อยไปหาเห็ดสมาปี มีแต่กอหน่อไม้บงนำห้วยพี่น้อง
เดี๋ยวคัน
แล้วคันสบมือตัวใดอันมาหาหน่อไม้น่ะเป็นอันถิ่มเบิดเด้อจ้า ขนปักมันบ่ค่อยออกพี่น้อง แหนงหลายๆ แกะยากแหนงน้อยแล้วกะ หน่อไม้ยามนี้มันเป็นแมงพี่น้อง คันบ่เกี่ยว อันยามเฮาสิเกี่ยวข้าวนะ หมอกตกแฮงๆ หน่อไม้อ่อน แม่พี่แหนงหนึ่ง เห็นอยู่บ่ <laughs> เสียงหักหน่อไม้บ่แม่นเสียงสู้ฮบเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย แม่เอ้ย ลงกลางกอ พุ้นหน่อหนึ่ง อันนี้แหละแม่ กอเดียวก็พอแกงแล้วมั้งเฮาว่า แบบว่าแกงแบบบ่ต้องทุบหั้นนะพี่น้อง แซ่บ ผู้ หาหน่อไม้กอข้างหนองสระ
นี่เป็นหน่อไม้บง
ไม่ต้องหาไกล ของกินมีอยู่รอบบ้านพี่น้อง ว่าแต่ถือกะต่าเข้าข้างรอบเฮือนนี่ก็บ่อึดแต่แนวกินเด้ เพราะว่ามันเป็นหยัง ย้อนหยัง ย้อนว่าอาหารตามฤดูกาล <laughs> มันก็เลยบ่อึดของกินไง เดี๋ยวสิโทรเจ๊แหล่มาแกงหน่อไม้ซุมแซว แกงหน่อไม้ต้องฝีมือยายรุ่นหรือบ่กะอีแม่แซ่บได้พี่น้อง แต่ละคนก็มีหน้าที่ของไผของมัน เฮาก็เฮ็ดหน้าที่ของเฮาไปเนาะพี่น้อง เฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุด อ้าว ขึ้นอีกแล้ว คือมาเก่งแท้ยาย เออ สู้ๆ <laughs> ลาวอยากขึ้นเด้อพี่น้อง บ่ได้บังคับลาว ให้ลาวมาถ่ายคลิปให้ ลาวก็บ่ถ่ายแล้ว ลาวอยากหัก มา มา สิขึ้นแม่
หนักก้น
เออ หูยังอยากหนัก
ต้นไม้สุดยอดมันไปถ่อแล้ว
เฮาก็มักปีนได้แต่กี้แหละ บัดนี้ได้ลูกได้เต้าแล้วแบบว่า เออ เฮาตุ้ยขึ้น ขึ้นบ่ได้ เฮาบ่ค่อยได้ออกกำลังกาย นี่ ป๊าดโถ กรอบคักขนาดเลย ป๊าดเบิ่งแน่ หาแป๊บเดียวได้เต็มกะต่าพี่น้อง มีแต่แหนงพอดีแกงเนาะ แหนงพอดีแกง หยำกรอบๆ เลย กรอบเด้ หน่อไม้บง หน่อไม้ไร่นี่แซ่บ หน่อไม้สังไพรเนาะ เดี๋ยวเฮาสิแกะอยู่ในป่านี่เนาะ ป่าหน่อไม้นี่ อีแม่ยังไปหักอยู่เนาะ นี่พวก อ่อน ผู้ ได้ อีแม่ได้มาอีกกำหนึ่ง ผมมีแต่แหนงงามๆ โอ้ หน่อมันจะขึ้นวิดแล้วยามนี่เนาะ
เออ
มีก็บ่หลาย
แต่แหนงมันขึ้นแล้วบาดนี้
แกะบ่ได้ ใส่ถุงมือแกะยาก อันนี้ไม้ยัง
ไม้นี่แหละ นี่แหละ
กินหลายคนน่ะแซ่บเนาะ แต่อยู่บ้านกินสองคนเนาะแม่ แกงกินสองสามคน แม่มักไปหาหน่อไม้พริก
ฝนบ่ตกรินแล้วมันบ่ออกเดี๋ยวนี้ คันฝนตกรินมันมักออกหน่อไม้พริก มันมักออกฝนตกรินใด
เฮาบ่ได้เอานั่นเนาะ เอามาเฮ็ดเคียงพี่นะแม่ เคียงยาก คันบ่ใส่เคียงมันแข็ง
เอาแกะไป เด้น่ะ แป้นแผ่นหนึ่งมา ไปเอาแป้นแผ่นเขาเด้อ
มีบ่ กาบมันแข็งพี่น้องเอ้ย
อ่ะ อ่ะ
เข้าไปเลยเด้อ
ขากอก่อน แกะขากอ
เอาขนาดเลย บัดไปแกะได้บ่หลายเด้นี่
เอาไว้ อันนี้มันกาบหนากาบแข็ง หน่อไม้บง ตะกี้นะหากิน กินหน่อไม้บงก็ยาก หน่อไม้บงหน่อไม้ไร่
ปลูกเอาเนาะ
มันมาปลูกคู่มื้อนี่บ่อึดกิน บัดนี้กินแต่หน่อไม้บงหน่อไม้ไร่ ตะกี้กินแต่หน่อไม้ไผ่ตะกี้
ทำสิกินบัดนี้
คนส่วนหลายคู่มื้อนี้ที่เขามาปลูก
ยังบ่ได้ไปหาไก่ กาบแข็งแข็ง เฮาอยากไปก้นมัน บ่มีไผไปนำ แกงใส่มันนำเด้อแม่ จะบ่ได้ไปทางหญ้าดอก มันสิเที่ยงแล้ว พอดีแกงสิเที่ยง
กินแล้วก็ไปอ่ะ จูก็บ่ได้
เฮาก็สิเมือเอาจักรมาตัดหญ้าก่อน แต่เพื่อนั้นเนาะ จะบ่อยากไปบ่ก้นมัน แต่เก่าอีแม่ลาวห้าวหาวพี่น้อง ปีนี้ลาวบ่ค่อยหาวแม่
เคยอยู่นำหลาน คือทางจะไป
แบบว่าไปแล้วมันบ่ได้ แล้วก็บ่อยากหาวเลย ไปดูดามเทื่อนี่ กินแซ่บๆ ก็บ่ได้กินพร้อมหมู่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย มันละบ่แซ่บปานใด อันนี้ตื่นช่วงกินข้าวนะ แดดออกเลย แต่เก่าเฮ็ดแต่หันมันคือออกแม่นบ่อนเจ้าเกินปฏิกา
จัก
ในกกกุ้งบ่อนเก่าก็บ่ออกเนาะ
เอาก็บ่เห็นดอกมันตามบ่เห็นหง บ่บานหง
มื้ออื่นก็สิบ่ได้ไปหาเฮ็ดเด้
ต้องไปจอบมือ
มันออกก็บ่หลาย
เฮ็ด
ในกกกุ้งในข้างหัวแล้วนั่นมันคือบ่ออกแม่ปีนี้
มันชืดหลาย
มันหึมโพดเนาะ
เค็มหลายบ่ออก
หาเข็นหัวปวกเด้ หัวปวกก่ออยู่เด้
คน เอามาผม
ทำไมได้แห่งคนหลายเด้อ สะอ่อนเด้เนาะคันแม่นเราไปหาแต่เก่าเลยเต็มกระตานี่ก็ดีใจดีใจเลย
เออถืออย่าง เอาไว้บกมันหายากเขามือ มันตายขี้ไปเลย บ่ได้เคยไปหาหน่อไม้ ไม้บงไม้โมงจักเถื่อก็มือ เขต
แต่ข้าวตะกี้นะพี่น้อง ถ้าอยาก
3-4 ปีแล้วบ่ได้ไป โอ้จักจะไปจักข้าวที่ไหนมาได้3-4 ปีเนาะ <laughs> ตั้งแต่ ข้าวบ่ทันลงกรุงเทพ คือไม่กรุงเทพบ่ได้ไปหาจักเถื่อ มีแต่ในเกาะนะยังบ่ไหวเลย
ถ้าอยากเอาไม้แต่เก่าไปหาแต่ยุงไว้ได้แต่บ่มี
แกอยู่เที่ยง
ก็สู้น้ำเก่งจะลอย
กับ ปิเปื้อน
แกได้ครึ่งหนึ่ง
แก อยู่นี่ ไม่ได้มีแต่เกาะเลยในเกาะแถวสวนนั่นก็มีลายเด้อแทงมัน
แม่เล่าความหลังให้เราฟังแหน่แม่
เล่าอีหยัง
เอาความหลังแต่คราวตะกี้แต่ยังน้อยเด้ เจ้าก็ตีเฮาอยู่
บ่เคยตี
บ่เคยตีบ่
คันสิตีก็มีแต่หมุนเขา แต่ไม่เสมันหมุนเขาอันตักน่ะ กอดแอวกอดขาไว้ก็เหมือนก็ตัก แล่นหาเสื้อผ้า เสื้อผ้าเขาก็ยาที่โยนลงล่างจนเบิด อยู่เฮือนหลังน้อยเด้
สมัยตะกี้เฮือนหลังน้อย เฮือนหลังนี้เด้พี่น้อง ที่มาออกมาเฮ็ดเถียงอยู่นานี่ ตะกี้เฮือนหลังน้อยๆ
เฮือนต่ำ
เฮือนต่ำๆ ตะกี้
เพิ่นก็ไปกุมไง่ไห้น้ำแล้วสิงมถิ่มกวางๆ นะ ตักถิ่มเบิดแล้วสิงม งมบ่ได้เลย น้ำหนัก สิเลี้ยง โอ้ย ตีอยู่ซื่อ
แม่เลี้ยงนะ
ไห้อยู่หั่นแล้ว ตีก็ตีอยู่
เฮาดื้ออยู่แม่
ดื้อ
ดื้อบ่
ดื้อประโยชน์
<laughs> ดื้อประโยชน์ <laughs> อลิสได้แนวบ่จักพี่น้อง ได้แนวแม่บ่ ได้ลูกสาวสองคน
ลูกชายผู้หนึ่งได้
อ้ายเนาะ
ได้ 2 เดือนแล้วมันก็เสีย แค่มันลูกชายยังก็ได้แต่สองคนแล้ว ของว่าตั้งใจเอาแต่สองคนเลยยาก
ใส่ห้ามบ่ได้เกิดเนาะแม่เนาะ
บ่ได้เกิดซ้ำ ของว่าได้ผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ
ตะกี้ก็ทุกข์ๆ เนาะแม่เนาะ
ทุกข์อยู่
เสื้อผ้า
ทุกข์ปานใด
ใช่
หักข้าวน้ำแล้วก็มี บ่อึด ข้าวน้ำเต็มเล้า แต่มันแบบมันบ่ได้อยากซื้อเนาะ เสื้อผ้าก็ได้ บ่ได้ บ่ได้คิดว่าจะซื้อเสื้อผ้านั่นแบบนั้นแบบนี้มาใส่ฮะ กี่ปัด
บ่จักซื้อดอกแม่ตะกี้นะ มีกิน
ใส่หยังก็ใส่ไปเลย มือเขามือเจอ กินหยังก็กินไป บ่มี บ่แม่นสิมีผู้หาเหล้าขายอันนั้นนี่ แนวอยู่แนวกินอันนั้นนี่ ตะกี้
ปลูกกินบ่แม่ ขยะ
ตลาดน้อยตลาดแหน่บ่มีได้ตะกี้
ตอนจะอยู่แล้วอีแม่เฒ่าน่ะจะอึดข้าวบ่
อึดแต่ข้าวจังน้อยพุ้นแหละ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากก็เศร้า อึดยังน้อยๆ
ลูกหลาย
อึดข้าวยังน้อยๆ หาขอข้าวแต่ข้าวตะกี้ อึดข้าว ข้าวกินบ่พอ เขาขึ้นเล่าเลย 10 สอบก็ยังยากขนาดเลย เขาก็จะเฮ็ดได้เป็นของผู้บ่ได้เขาได้นำเงิดอยู่ หน้าก็หน้าใหม่อยู่
บ่มีฝุ่นบ่
บ่มีแล้ว มีอยู่พุ่นกับบ่หลายของครัวกับบ่หลาย ใช่อยู่พุ่นจ้ะ จะเฮ็ดได้มันจะบ่งามเขาก็คุยกับบ่มีใช่ในข้าวตะกี้ ต่อมาต่อมาก็ได้ปีละสอบคุยก็ ต่อมาต่อมาก็
แม่เขาอีพ่อคือได้มาอยู่นำป้าซะแม่
สองสอบจังซี่ เอาก็มาไปพ่อแม่เสียแล้วก็ไปอยู่นำพ่อ
เออพ่อแม่เสียแล้ว เออพ่อแม่เสียแล้วบ่มีบ่อนอยู่
สิไปอยู่เช้าบ่มานำเอื้อยน้องเว้า
มาอยู่นำเอื้อย ชะลอยกับกำพร้าพ่อกับแม่ อยู่นำป้าสมัยแต่ยังน้อยพู้นใดพ่อแม่ป้าไปกรุงเทพฯพี่น้อง แม่เลาก็สิมาอยู่บ้าน หากส่วนหลาย FC ก็ มีแต่ FC เก่าแม่นบ่พี่น้องแม่นบอกสลอยในช่องนะ เพราะสลอยบ่ค่อยมี FC ใหม่ปานใด มีแต่ FC เก่าที่เพิ่นติดตามแล้วเพิ่นก็ฮู้เบิ่งคลิปตั้งแต่สลอยบ่มีช่องแม่นบ่ ตั้งแต่สลอยอันเฮียนอยู่สวรรค์แหละ บ่มีก็อำมาลาเนาะสลอยเฮียนจบหั้นนะ ซิ่ง สองเอ้ยน้อง ซิ่งขี่รถขึ้นไปสวรรค์ไปหับใบปริญญาไหม บ่มีญาติพี่น้องได้มีแต่สองคนนะ แม่ก็อยู่กรุงเทพ
แม่โทรขึ้นมาหาอำมาลา บอกกี้แหละ
เขาเจ้าน่ะมีแบบพ่อแม่เนาะ ไป พ่อแม่เราอยู่กรุงเทพ
บ่ไปบ่วะ จะเป็นจังชวนกันไป
เลยได้อำมาลากับบ่มี ตอนขี่รถจักรขึ้นสมัยนะยังบ่ทันได้รถใหญ่ดอก แล้วเขาก็ลงมาอยู่บ้าน ลงมาอยู่บ้าน บ่ได้ฮอดปีดอกประมาณ 6-7 เดือนแล้วข้อยก็เปิดช่องเนาะพี่น้อง แล้วก็ซื้อโทรศัพท์ข้อยก็เปิดช่อง แล้วอีแม่ก็ขึ้นมาอยู่บ้าน สองแม่ลูก
ตื่นว่าเสียงเอื่อยๆอยู่
เอิ้นหาเฮามาจักขอกัน นี่พี่น้องพอดีแกงซ้ำนี่เนาะต้องแกงหลายนี่ แกงซุ่ม พระสวรรค์กสิลาบเท้าพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นเอาไหม
แกงซุ่มกัน
กระบอกมันเอามา ฝนตกเปียกเติบ โอ้ย นั่งแข่งฝนพี่น้องเอ้ย ชุ่มเติบ
เหนื่อยหัวเปียก ว่าสิแล้วเพิ่นว่า เอาแม่ บอกนี่ให้เจ้า
สิเมือฝนปัดมาอีก
เลยบ่
ใช้บ่วง บ่ได้มีบ่วง
ดูนี่ บ่ต้องทุบเด้อ ทุบก็บ่บวด
ทุบไปช่วงใหญ่ๆ นี่ ลุกก่อน
คันเล่าเทิงความหลังมาแล้วก็ม่วนนะ ชีวิตยังน้อย มีม่วนแน่ทุกข์แน่ ทุกข์จนยังขี้คร้านเลี้ยงงัวแต่ยังน้อย เลี้ยงงัวหลาย คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง หาหน่อไม้แกงเที่ยงเนาะ ไปแล้วสบายดี ไปหาต้มหน่อไม้ไว้ก่อน
สบายดี